สวัสดีผู้ชมท่านกันด้วยนะครับอยู่กับอาร์นะครับวันนี้ผมจะแบบจะเล่นเกมที่ชื่อว่า blood strike นะครับผู้ชม blood strike ที่ผมได้เล่นเกมนี้มานานมากเลย ตอนที่ผมตั้งแต่ผมสอบผมก็ไม่เล่นเกมนี้นานมากเลยผู้ชม blood strike นี่ผมก็จะมา วันนี้ผมก็จะมานี่ผู้ชม กลับมาเล่นก่อนละกันเพราะเราก็ไม่เล่นเกมนี้มานานละ เฮ้ยภาพ เฮ้ยของเยอะเนี่ย เราได้มาไหมที่สุ่มอะไรได้ไหม มีไหม มีอยู่ มีชนีแน่นี่ไง รองเท้างามดีต้องมาเปิดกล่องสุ่มของทางต่อนะผู้ชม โอเคไม่ได้อะไรมาก็ออกครับผู้ชมออก คืออะไร มาเที่ย ประหารอ๋อท่านผู้ชม ใช่ผมได้ท่าประหารมาใหม่นะท่านผู้ชม ผมก็จะมารีวิวท่าประหารนี้ให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับว่า มันเป็นยังไง โอเค ก็ผมจะลงที่เกาะนรกทมิฬนะครับผู้ชมได้เลือก4คน ปกติblood strike นี่ผมเล่นกับเพื่อนนะผู้ชมเล่นกับเพื่อน แต่นี้มาถ้าทำคลิปจะเล่นคนเดียวผู้ชม อ๋อยกเพลงจะพังนี่ค่ะ blood strike นี่ผมไม่ได้เล่นนานมากเลย ไม่รู้ว่าจะเก่งหรือเปล่า <laughs> ผมพูดจริงผมเล่นเกมนี้ไม่เป็น ผมไม่เล่นนานหรอกไปก่อนนานเลยจริง ท่าใหม่นี่คือได้จากการที่ผมอันนี้ผม login ครบ180 วันแต่นี่ผมแต่ท่านี้ต้อง login ครบ60 ใครถามอยากท่านผู้ชมถามว่าได้ท่านี้จากไหนไปที่อันนี้ที่คนที่เล่นblood strike ครับ
Roger.
ผมจะคนไทยด้วยกูก้า กับดราก้อนนี่คนไทยหรือเปล่า ไม่รู้นะ
Enemy spotted!
แต่เน็ตไม่ดี โอเคมาก ทีนี้คนไทยก็เล่นเยอะนะผู้ชมแต่ดราก้อนนี่ผมไม่รู้ว่าคนไทยหรือเปล่าแต่ดราก้อนไม่ใช่แน่ เสียงเกมบังไว้เปล่าอันนี้เปล่า
Mission here.
โอ้โห ตรงที่เดือดซะด้วย ก็คือเขาเป็นหัวโดดอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ลงแยกเลย เดี๋ยวผมลองนี้แบบนี้มีปืน มา ปืนอยู่ไหนเนี่ย เอ้าจะล่วงได้แล้วเนี่ย นั่นตั้งไงล่วงเลย เชียร์ของไม่ดีเลย ตรงนี้ดีกว่า ช่วงสองแล้วนะ ตกใจหมดที่ว่าสาวเป็นคน ก็แถของฟาร์มอากาศคุณผู้ชมว่าเฮ้ย
Enemy spotted!
ยังไงต้นหนึ่ง
Using a bandage.
มันชมท่านี้คุณผู้ชมมา นี่เลย ท่าใหม่ มีทีเดียวเลย
Revival kit here.
เฮ้ย โอ้โห
Enemy spotted!
โอ้โหโอ้โห
I'm down!
มาตอนที่ผมไม่มีกระสุนด้วย มาพลาดตรงนี้เลย นี่ มาต่อคุณผู้ชม โป้ง หนึ่งที
Using a bandage.
แล้วก็พันยาก่อนนะคุณผู้ชม อ๋อ อันนี้คือเสียงเพื่อนผมใช่ แล้วผมตกใจเหมือนเพื่อนคนมา อยู่ดีเขาก็ยืนค้างเฉยอู้ อุ้ยปืนนี้ลูกรักผม ลูกรักผมเลย แต่ไม่รู้ผมยังตกระดับไอ้ปืนนี้ไปยังนะ เพราะผมก็ไม่ได้เล่นเข้ามาเล่นนานมาก M4 ที่ผมรู้ผมตกระดับไปหรือยัง เอ้า ร่วงเฉย แต่ตอนนี้คนเยอะมากเลยครับ มา เสียงเพื่อน อ๋อ เสียงเพื่อน เขาก่อนครับเพื่อนจะได้ตัวผมลาเขาจะชุบผมครับ ไม่มีคนเนาะ
Enemy hit!
เอ้ยไม่โดนได้ไง โอเคสวย โอเคตายหนึ่ง ไป เราไปข้างล่างดีกว่า เพื่อนดาวตรงไหน
Reloading.
ตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ ข้างบน
The safe zone has been redefined.
เปล่า ข้างล่าง ใช่ข้างบน ข้างล่างตรงนี้เลย
Taking hits!
เยอะด้วย ผมลงข้างล่างดีกว่าผมว่านะ เขาต้องตามผมหรือเปล่า ใช่ตามผมด้วย
Enemy spotted!
สวยสมกิ้วมาเพื่อน สวยมากเพื่อน
Using a bandage.
โหผมเกือบตายเอ้ย นี่ไง มีตามหมด
Enemy spotted! Protection barrier up and running. Missile bombard. Weapon here.
โหเอาละทีนี้
Taking fire!
โอ้นี่ว่า
I'm down!
โอ้ไม่ไหวผู้ชม ยิงไม่ไหวเฮ้ยเพื่อนมาใครยิงหลาย ไม่ไหวไม่เปล่าเพื่อนไปซื้อมา โหยิงเพื่อนมาทัน
Using a medic pack.
ครับ ให้เพื่อนชุบก่อน ยิงก่อนนะเพื่อนยิงก่อนนะ
Taking fire! Enemy spotted!
โหเกาะโห เกาะไม่มีเกาะไม่มีด้วยผมกำลังเกาะฟ้าอยู่เลย คนเดียวนั่นหรือว่าคนเดียวคูก้า
I require assistance.
ผมไม่เนี่ยอันนี้อะไรผมไม่มีที่ชุบละ ถ้าคูก้าเขาเอ้ยคูก้าไม่มีนี่ หนูคนตรงนี้เยอะด้วย
Wipe them out like sewer rats.
ได้เหรอแต่ไม่เป็นไรเกิดได้อยู่ถ้าคูก้าไม่ตายนะผู้ชม นี่ไหวเอ้ยดีตรงคูก้าเขามีคนน้อย ผม21วิอ่ะ เกิดทันไหมทันอยู่โอเค ทันอยู่ผู้ชมทันอยู่ โอ้ดีนะเขาเกิดทันน่ะ เมื่อกี้คือเสียอะไรคือว่าคูก้าตายก่อน ดราก้อนเกิดอีกผู้ชม ออกนอกวงทำไมเนี่ย
The safe zone has been redefined.
เสียเลือดฟรีๆเลย เสียเลือดฟรีต้องหลอดหนึ่งเลยนะ หยิบอะไรได้หยิบไปก่อนผู้ชม อะไรได้หยิบไปก่อน
Using a bandage.
ทำยาเต็มทำยาเต็ม อะไรเก็บได้เก็บไปก่อนผู้ชมอะไรเก็บได้เก็บไปก่อน
Enemy spotted!
หนึ่งคน มาหรือเปล่า ตายแล้วใช่ไหม โอ้ยข้างบนหนึ่งคนแน่ๆเลย
Enemy spotted!
ไม่ตายด้วยเนี่ย โอเค โห นิ่งมากผู้ชม เฮ้ยแต่เกมแต่ปืนมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ตกใจเพื่อน มันคือที่ชุบปะที่ชุบไม่มีโอเค โอ้คนเดิมนี่
Enemy spotted! Enemy hit!
ตายปะตายตาย
Using a medic pack.
มาเพื่อน เนี่ยเพื่อนมาช้อนมาซ้อนทัน ลูกสองด้วยมั้ง กินคงครึ่งหลอด มันต้องครึ่งหลอด เอาเพื่อนดาว ไม่ต้องช่วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ โอ้โห
Enemy spotted!
โอ้ โอ้เป็น เห็บ
Revival kit here.
โอ้โอ้โดนยิงโดนยิงโอ้โห มาซ้อนหลังเลย
Wipe them out like
ไม่ทันได้พันยาเลยผู้ชมตายก่อนละ กำลังรัวอยู่อู้เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ มีใครจะช่วยผมได้ไหมลองขอคูก้าดู อ๋อคูก้าอ๋อคูก้าเงินเป็นพันเองเหรอผมคิดเป็นหมื่น หมื่นหนึ่ง โอ้โห มาตายก่อนไม่เป็นไร ถือว่า ไม่ดีละ ไม่ว่าจะเกิดนั่นนานอยู่นะ อ๋ออ๋อ โอ้โหฝั่งนี้ไม่มาเยอะฝั่งนี้มาเยอะ คนเขาเยอะกว่าเรา เกิดทันได้อยู่ เกิดทันอยู่ได้เยอะได้อยู่ สวยทัน เกิดทันพอดีคุณผู้ชม โอเคมา ชูคูก้า ก็เดี๋ยวนี้ก็เกิดแล้วดาก็
The safe zone has been redefined.
นี่หว่ามีสโคปแล้ว สโคปเอามีไปเอาสโคปตรงนี้ เฮ้ยข้างบน
Enemy spotted!
สวย เดี๋ยว อุ้ยอุ้ย มันตัวนี้ของซ้ำปะ เพื่อนผมตาย เออชุบได้ชุบได้ ยังไงเออมันอยู่โอ้
The safe zone is shifting.
มันเลยทีนี้ผู้ชม คนข้างหลังผม
I'm down!
นี่ไงนี่ไง ตาย ไม่ไหวไม่ไหว โอ้มาเยอะมาก นี่เพื่อนผมยังนี่ไง
The safe zone has been redefined.
คนนี้ ใคร ชุบผมไม่ได้ใช่ไหมไม่มีใครชุบได้โอเคไม่เป็นไร โอเคตกรอบที่2ก็ยังดีอยู่ผู้ชมที่2ที่2ถือว่าดีมาก โอเคก็ถือว่าประสบความสำเร็จผู้ชม ยังไงมาเลย ถือว่าเป็นท่าที่ถือว่าสวยแล้วก็ ผมชอบนะเป็นท่าที่ มันดูเท่ดีมันดูปั่นๆได้ผู้ชมคือที่มัน ถ่ายรูปแล้วก็ยิงหัว ว่าเท่ ผมฆ่าไป8ตัวถือว่ากลับมาเล่นแล้วถือว่าเก่งนะเนี่ยกลับมาเล่นยังดี แต่ผมต้องยอมรับยกเลิกกับการสไลด์ สายมือใหม่เลยทีนี้ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ขอจบเพียงเท่านี้กันครับก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยครับโอ้ยกดต้นขอ308เลย งั้นขอจบคลิปอย่างนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ๊ายบายใช่ไหมครับ